สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
Tpairoj Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันประกาศผลรางวัลตัวโปรโมชั่น Merry Christmas ของทางบริษัทนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทางเราแจกกันจุกๆ จริงๆ เน้นๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะอธิบายของรางวัลแต่ละรางวัลก่อนละกันนะคะ ก็เริ่มจากรางวัลแรกนะคะ
เป็นรางวัลที่สี่นะคะ ก็คือเซตกรรไกรตัดเศษด้ายเกรด B นะคะ จะแจกทั้งหมด สี่ รางวัลนะคะ รางวัลละ ห้าโหลค่ะ
ค่ะ แบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้ปกตินะคะ หน้าร้านก็ตกอยู่ที่โหลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ก็ ราคาเป็นมิตรแล้วก็ใช้เนี่ยคุณภาพก็โอเคเหมาะสมกับราคานะคะ ตัวนี้แจกกันไปเลยค่ะ คนละห้าโหลค่ะ รางวัลถัดไปค่ะ
เป็นรางวัลที่สามนะคะ จะเป็นเซตกรรไกรตัดผ้านะคะ แจกทั้งหมด สี่ รางวัลนะคะ
ค่ะ ในเซตนี้นะคะ ก็จะได้กรรไกรตัดผ้าทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะคะ มีตัว เอ่อ เก้า นิ้วนะคะ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูก่อนนี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของไต้หวันนะคะ Made in ไต้หวันนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ Made in China นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ได้เทตัวตัวกรรไกรตัดผ้าแบบใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นทั้งหมด สาม อันนะคะ แล้วก็มีกรรไกรตัดเศษได้อีกนะคะ มีเอ่อไซส์เล็กนะคะ ไซส์คลาสสิกนะคะ ตัวนี้สีทองปกติหน้าร้านขายเท่าไหร่คะ
ไซส์นี้นะคะจะขายอยู่ที่หน้าร้านนะคะ โหลละ หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
โหลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็จะมีตัวไซส์จัมโบ้นะคะ ตัวไซส์จัมโบ้ก็ราคาเท่ากันนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีกรรไกรตัดเศษด้ายแบบคลาสสิกธรรมดานะคะ สีดำอีกหนึ่งอัน แล้วก็ยังจะได้กรรไกรตัดเศษด้าย ก็คือเรียกได้ว่าเป็นเซตยิ่งใหญ่แห่งกรรไกรไปเลยค่ะ เป็นกรรไกรตัดเศษด้ายก้ามปูนะคะ ตัวนี้จะขายดีมากๆเลยค่ะ กับ เอ่อ แบรนด์เสื้อผ้าต่างๆนะคะ ที่มาซื้อกับทางบริษัทไปนะคะ อันนี้ อ่ะ ก็จะเป็นตามที่เห็นแบบนี้นะคะ สีพาสเทลน่ารักมากๆค่ะ ด้ามจับนะคะ มีหูจับให้นะคะ จับถนัดมือแล้วก็ด้ามจับเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตัวใบมีดเนี่ยเป็นสแตนเลสค่ะ แล้วก็รางวัลถัดไปได้เลยค่ะ
รางวัลที่สองนะคะ จะเป็นเครื่องตัด hand knife นะคะ ยี่ห้อวิมเอกขนาด สิบ นิ้วค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะ มูลค่าก็อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เครื่องตัดตัวนี้นะคะ เอ่อ จริงๆที่หน้าร้านของเรามีทั้งไซส์ แปด นิ้ว แล้วก็ สิบ นิ้วนะคะ สามารถตัดผ้าได้นะคะ ทั้ง เอ่อ
ผ้าหนาและผ้าบาง
อ่า ใช่ค่ะ ได้ทั้งผ้าหนาผ้าบางได้ผ้าทุกชนิดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น made in China ค่ะ made in China แต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็คือน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็คุณภาพดีค่ะ อ่ะรางวัลรางวัลใหญ่ของเราค่ะ
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะจะเป็น Boiler Baby นะคะ ยี่ห้อ Pony นะคะ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ
ค่ะอุ้ยตัวนี้จะบอกว่า Made in Italy เนี่ยแจกกันเอ่อครั้งแรกเลยนะคะ คือแจกให้ไปเลยฟรีๆ แล้วก็ตัวอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นตัวหม้อต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นมาจากโดยตรงจากอิตาลีเลยนะคะ ไม่ใช่ Made in China แล้วก็ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะคะ ของทางบริษัท เพราะว่า เอ่อ home use นะคะ ก็สามารถซื้อไปใช้ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตัวเอ่อทางบริษัทโรงงานต่างๆ ก็สามารถซื้อไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเอ่อจริงๆตัว Pony Baby เนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เอพิวได้เคยมีเอ่ออธิบายเรื่องไซส์ต่างๆของเขา จริงๆเขามีทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะคะ มี S M L นะคะ วันนี้ตัวที่เราจะแจกเป็นไซส์ S นะคะ จุน้ำได้ หนึ่งจุดสอง ลิตรค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันเลยดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายกันแบบยาวๆ long take นะคะ ไม่ไม่มีสะดุดไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อความโปร่งใสนะคะ ในการจับรางวัลครั้งนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มจับกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวรางวัลเล็กสุดก่อนนะคะ เป็นกรรไกรตัดเศษได้ห้าโหลนะคะ มาแล้วค่ะ บุคคลผู้โชคดีคนแรก ตึงตึงตึงเดี๋ยวใส่ sound effect ให้ด้วยนะคะ เพื่อความตื่นเต้น โอเคค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท Make T-shirt ค่ะ ได้รับรางวัลกรรไกรตัดเศษได้ห้าโหลไปเลยนะคะ หนึ่งรางวัล โอเคค่ะ คุณแยมจับบ้างไหมคะ
คนที่สองนะคะ ผู้โชคดีคนที่สองค่ะ
ลุ้นค่ะ
นี่นะคะ ผู้โชคดีคนที่สองได้แก่บริษัท Lazy Boy ค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ โอเค อ่ะ รางวัลถัดไปนะคะ ผู้โชคดีนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ อ๋อ ยินดีด้วยกับบริษัท Lazy Boy ค่ะ รับกันไปเลย กรรไกรตัดเศษได้สิบโหลไปเลยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็ บริษัทสุดท้ายนะคะ ที่จะได้รับกรรไกรนะคะ ได้แก่ นะคะ
ตึงตึงตึง
บริษัทสุขบุญทิพย์ค่ะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่รางวัลถัดไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเซตกรรไกรไต้หวันนะคะ โอเค อันนี้ก็สี่รางวัลด้วยกันเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ คนก่อนนะคะ คนก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ชื่อที่หนึ่ง คุณแยมจับคนที่สองรอเลยได้เลยนะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยกับบริษัท Nice Apparel นะคะ ค่ะ
ผู้โชคดีคนที่สองนะคะ บริษัทแท็กอินเตอร์ค่ะ
ค่ะ อ่ะ คุณแยมเดี๋ยวเราหยิบพร้อมกันเลยค่ะ รางวัลที่สามนะคะ ขอยินดีด้วยกับบริษัท Lazy Boy ค่ะ โอ้โห มากับดวงจริงๆค่ะบริษัทนี้ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ
อันนี้เรียกว่าปังมากๆนะคะ
บริษัทแกนสเต็ปคะ
ค่่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับรางวัลนี้ต่อไปนะคะ รางวัลถัดไปรางวัลเครื่องตัดนะคะ สิบนิ้วค่ะ ตื่นเต้นค่ะคุณแยม
ตื่นเต้น
อันนี้หนึ่งรางวัลนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้เอ่อให้เป็นคุณแยมจับละกันค่ะ คนก่อนนะคะ อันนี้อ่ะ
ค่ะ
จึง ลุ้นค่ะลุ้น
ผู้โชคดีที่ได้รับเครื่องตัดนะคะ บริษัท เจ โอ แอล ค่ะ
โอ้ ตบมือค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ
มาถึงรางวัลสุดท้ายกันแล้วค่ะรางวัลที่หนึ่ง
ถึงรางวัลสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค ขอเสียงความอลังการยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะ ผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้รับบอยเลอร์ หนึ่งจุดแปด ลิตรไปนั้นนะคะ อยู่ในมือดิฉันแล้วค่ะ โอเค มือสั่นเบาๆนะคะ ชื่อออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะพร้อมๆกันตรงนี้เลย คุณคุณแยมอ่านพร้อมกันไหมคะ ตื่นเต้น ขอแสดงความยินดีกับบริษัท เอ็น เอส เค Spring ค่ะ ได้รับรางวัลใหญ่ไปเลยนะคะในวันนี้ก็ค่ะ วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจับฉลากรางวัลกิจกรรม Merry Christmas นะคะ กับทางบริษัท Tpairoj ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกกันแล้วก็ อย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆนะคะ เกี่ยวกับทาง บริษัทก็จะมีการอัปเดตไม่ว่าจะเป็นตัวโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็อัปเดตตัวเครื่องจักรใหม่ๆ หรือว่าสินค้าใหม่ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับแวดวงการการเมนต์นะคะ ให้ให้ลูกค้าทุกท่านได้คอยอัปเดตกันนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้อ้อด้านบนค่ะ ช่องทางด้านบนนี้ได้เลย นะคะค่ะ ก็เนื่องในโอกาสนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขอให้ธุรกิจทุกคนนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงตลอดปีหน้าเลยนะคะ ค่ะ ก็ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year คะ
สวัส่ดีค่ะ